หมูทุบสินค้าชุมชนจากจังหวัดแพร่ สามารถรับประทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นของทานเล่น ทานเป็นกับแกล้ม ใส่โจ๊ก หรือใส่ข้าวต้ม ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท โปรโมชั่นตอนนี้ซื้อ สองห่อราคาเพียง สองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท
และพอพูดถึงกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งคุณผู้ฟังคะวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นประเด็นขึ้นหน้าหนึ่งอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์แต่เชื่อแน่ว่าตลอดทั้งวันนี้เนี่ยนะคะก็คงจะเป็นข่าวกันออกมาอย่างแน่นอนและดีไม่ดีก็คงจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในหน้าหนังสือพิมพ์วันพรุ่งนี้แหละกับคำให้สัมภาษณ์ของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารกับรายการวูดดี้เนี่ยนะคะปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งได้พูดในหลากหลายประเด็นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังคะขอไล่เรียงกันนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นกรณี entrance นะคะที่เธอถูกโจมตีเนี่ยแหละค่ะในกรณีข้อสอบรั่วเธอก็ได้ตอบคำถามคำถามนี้เอาไว้ด้วยเธอบอกว่ามันเป็นเรื่องเก่ามากแล้วเราเองผ่านมาในทุกเนี่ยนะคะในทุกกระบวนการและเรื่องนี้เขาก็มีการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดนะคะนี่เป็นคำอธิบายของคุณอุ๊งอิ๊งค่ะและคุณอุ๊งอิ๊งเองยังมีการพูดถึงการเข้าสู่เส้นทางทางด้านการเมืองด้วยว่าเป็นเพราะว่าเธอเป็นลูกพ่อคือเห็นพ่อเนี่ยทำอะไรเธอก็จะทำตามทั้งหมดนะคะและแล้วก็ เข้ามาสู่เส้นทางด้านการเมืองคือเธอเห็นคุณพ่อคือคุณทักษิณเนี่ยนะคะ เข้ามาสู่แวดวงทางด้านการเมืองเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศตั้งแต่เธอเนี่ยอายุแปดขวบพอเธออายุสิบสี่ขวบเองพ่อก็ คุณทักษิณเนี่ยก็เป็นนายกรัฐมนตรีละนั่นเธอกำลังพยายามที่จะอธิบายนะคะว่าเธอคลุกคลีกับเส้นทางทางด้านการเมืองของคุณพ่อแล้วก็เห็นการเมืองมาตลอดตั้งแต่เด็กและตอนแรกเองนะคะเธอก็คิดแค่เพียงว่าเธอจะทำธุรกิจเพราะว่าเรียนมาทางด้านการโรงแรมแต่ทีนี้ความคิดของเธอมาเปลี่ยนค่ะความคิดเธอมาเปลี่ยนเนี่ยเมื่อนะคะเมื่อเธอมีลูกเธอก็มีความคิดว่าคือลูกลูกของเธอควรจะต้องได้อะไรที่ดีกว่านี้เพราะฉะนั้นก็เลยมีความคิดออกมาว่าอยากจะทำอะไรให้กับประเทศ และอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในประเทศค่ะโดยเนี่ยนะคะเธอให้สัมภาษณ์เอาไว้เลยว่า มันนานแล้วรัฐบาลเนี่ยควรจะต้องออกไปแล้วนะคะประเทศต้องไปต่อเพราะว่าประเทศเนี่ยถอยหลังมานานมากแล้วมันนานเกินไปแล้วเนี่ยนะคะก็เลยมองว่าเนี่ยเนี่ยมองว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจนถึงวันนี้เนี่ยนับตั้งแต่ที่คุณทักษิณเนี่ยออกไปประเทศเนี่ยไม่เคยดีเท่ากับวันที่คุณทักษิณเนี่ย มาเป็นนายกรัฐมนตรีเลยเพราะฉะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งก็พูดในทำนองเหมือนกับว่าที่เธอเข้ามาทางด้านการเมืองก็เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะยังมีการพูดถึงการกลับมาประเทศไทยของคุณทักษิณด้วยค่ะเมื่อวานนี้น่าสนใจที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยให้สัมภาษณ์ในทำนองที่ว่าเหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยได้กระซิบบอก คุณอุ๊งอิ๊งเรียบร้อยละว่าจะกลับมาเมื่อไหร่โดยเธอบอกอย่างนี้นะคะบอกว่า เมื่อถึงเวลาเนี่ยทุกคนจะรู้เองเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์และนะคะที่มีการพูดถึงการกลับมาของคุณทักษิณเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้พูดกันในแง่ของรูปแบบนะคะว่าจะกลับมายังไง เพียงแต่พูดว่าการกลับมาเนี่ยนะคะการกลับมาครั้งนี้ของคุณทักษิณเนี่ยก็คือให้คุณทักษิณนั้นกลับมาเลี้ยงหลานแต่ถ้าถามว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาช่วยประเทศอะไรได้บ้างคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกเลยบอกว่าทางคุณทักษิณนั้นต้องการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะเรื่องของปากท้องซึ่งดูจะเป็นประเด็นปัญหาของคนไทยมากที่สุดแต่พอคุณวูดดี้เนี่ยถามบอกว่าจะสามารถทำงานร่วมกันกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้ได้หรือเปล่าปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งค่ะพอถึงคำถามคำถามนี้เนี่ยคุณผู้ฟังบอกเลยว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั้นเลี่ยงที่จะตอบคำถามคำถามนี้โดยหันไปพูดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ก็ทำงานอยู่ในสภาอยู่แล้ว แต่ถ้าถามตัวของคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนเถอะมานานแล้วคนเขาลำบากดูได้จากในโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะรู้เลยนะคะว่าคนเขาลำบากยังไงมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแปลง พอผู้สื่อข่าวถามนะคะผู้สื่อข่าวสิคุณคุณวูดดี้ถามเนี่ยนะคะบอกว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่โอ้โหนี่พอถามถึงตรงนี้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยร้องว้าวเลยค่ะคุณผู้ฟังคะบอกว่าต้องแล้วแต่นะคะคนในพรรคเนี่ยว่าจะเมตตาไหมแล้วก็ขึ้นอยู่กับประชาชนว่าจะว่าอย่างไรคือถ้าถามว่าวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าเธอยังไม่อยากเธอยังไม่อยากเป็นนายกแต่เมื่อมันถึงเวลาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าความคิดนั้นจะเปลี่ยนไปอย่างไรแต่ถ้าวันนี้เนี่ยที่คุยกันเนี่ยยังนะคะยังไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่ายังอยากที่จะเก่งกว่านี้ ส่วนประเด็นเรื่องของการถูกโจมตีต่างๆนานานะคะที่มีการขุดคุยกันออกมาในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งบอกในทำนองที่ว่าตระกูลชินวัตรเนี่ยถูกขุดคุยมาตลอดจนไม่มีอะไรที่จะขุดคุยได้อีกแล้วนะคะไม่มีอะไรที่ไม่ได้ขุดคุยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอเนี่ยปรับตัวมานานแล้วนะคะแล้วก็ที่โซเชียล โจมตีนะคะในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ส่วนนะคะที่หลายคนมองว่าการเข้ามาเล่นการเมืองเนี่ยของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันจะทำให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไหม ก็คงจะสื่อในนัยยะทำนองว่า ไปเป็นมาคุณทักษิณเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยได้คุณยิ่งลักษณ์เองก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในประเทศไทยได้คุณอุ๊งอิ๊งเองก็อาจจะเจริญรอยตามปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งค่ะก็บอกว่าก็คิดแต่ว่าไม่ได้คิดในแง่นั้น คือคิดถึงแต่ว่าการเมืองเศรษฐกิจและก็ความคิดทางด้านการเมืองนั้นจะต้องดีขึ้นเราจะไม่หยุดอยู่ที่เดิมความยุติธรรมเนี่ยมันต้องชัดเจนทุกอย่างต้องเคลียร์และเมื่อตนได้มีโอกาสทำอะไรไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามตนนั้นจะทำให้ดีที่สุดนี่แหละค่ะเป็นคำให้สัมภาษณ์นะคะของคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อวานนี้นะคะที่เป็นประเด็นทางด้านการเมืองค่ะซึ่งเชื่อแน่ว่าวันนี้ก็คงจะเป็นข่าวนะคะให้ได้พูดถึงกันตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมีของดีๆมาแนะนำกันค่ะเรียกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะกับสินค้าตัวนี้เป็น เบคอนอบซอสญี่ปุ่นค่ะ หลายคนนะคะก็ชอบทานเบคอนกัน แต่ว่าเบคอนเวลาเราซื้อมาทีใช่ไหมคะคุณผู้ชมมันก็จะไม่ได้มีการหมักซอสหมักอะไรมาหรอกนะคะ เราก็อาจจะต้องมาหมักก่อน แล้วก็ไปทอดหรือว่าบางคนอาจจะไปปิ้งย่างใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะแบบถ้าแบบไม่ได้หมักอะไรเลย มันก็จะแบบเป็นรสธรรมดานะคะ ไม่มีรสชาติอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นเบคอนอบซอสญี่ปุ่นค่ะ บอกก่อนเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมมาก ชิมแล้วรับประทานแล้วนะคะ รับประกันว่าอร่อยจริงๆเลยมาบอกต่อกันนะคะ ใครที่แบบว่าไม่ค่อยจะได้ออกไปที่ไหนนะคะ อยากจะซื้ออะไรเอาไว้ตุนที่บ้านนะคะ เพราะว่ากลัวโควิดออกไปบ่อยๆ ไม่ดี แนะนำนี่เลยค่ะ เบคอนอบซอสญี่ปุ่นเก็บเอาไว้ได้นานด้วยนะคะ เก็บได้นานถึง หก เดือนเลยทีเดียว เวลาจะรับประทานค่ะ คุณผู้ชมก็แค่แกะออกมานะคะ เพราะว่ามันเป็นซองซิป แล้วก็แบ่งไปรับประทาน รับประทานไม่หมดก็นะคะ แพ็คนะคะ แล้วก็ปิดซองซะให้สนิท แล้วก็เข้าใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ หก เดือนอยู่ได้นะคะ แน่นอนรับประกันค่ะ ใครที่แบบชอบรับประทานข้าวผัดอันนี้ง่ายมากๆนะ แค่ทำข้าวผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาเบคอนเนี่ยแหละค่ะ ลงไปผัดด้วยเลย บอกเลยนะคะว่ากินแล้วเข้ากันมากๆนะคะ หรือว่าใครอยากจะให้เมนูมันจัดจ้านมากยิ่งขึ้น เอาไปทำเป็นยำเบคอนก็ได้ค่ะ หรือว่าไปยำผักยำอะไรเงี้ย แล้วก็เอาเบคอนตัวเนี้ยอาจจะไปทอดนะคะ หรือว่าจะเอาไปย่างหรืออะไรเงี้ยให้มันสุกก่อน แล้วก็เอาไปผสม โอ้โห รับรองว่าอร่อยนะคะ แซ่บๆ แล้วก็นัวๆ อย่างแน่นอน แนะนำเลยสำหรับเบคอนอบซอสญี่ปุ่นนะคะ สองซองวันนี้จากโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด บาท ราคานี้ส่งฟรีด้วยอีกต่างหากนะคะ ใครสนใจสั่งก็ได้เลยค่ะ